งานโคมไฟที่สวนสาธารณะฟ่งหลีเขตหยวนหลินเมืองจางฮวาได้เริ่มจุดไฟแล้วเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ โดยมีโคมไฟหลักคือฮีโร่ป้องกันโควิด สิบเก้า ที่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันครบชุด เพื่อสื่อว่าตั้งแต่บุคลากรทางการแพทย์จนถึงประชาชนทั่วไป ไต้หวันจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อต่อสู้กับสถานการณ์โรคระบาดนี้ นอกจากโคมไฟหลักแล้วทั้งสวนสาธารณะยังใช้ธีมป้องกันโควิด สิบเก้า สร้างเป็นโคมไฟวัวพลิกฟื้นวิกฤตโรคระบาด โดยใส่ชุดบุคลากรทางการแพทย์เพื่อสื่อถึงการทำหน้าที่ปกป้องสุขภาพประชาชน นอกจากโคมไฟในธีมป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วยังมีการประดับประดาโคมไฟยาวที่สุดในไต้หวันเริ่มตั้งแต่สถานีรถไฟหยวนหลินรวมทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย ดวงเป็นระยะทางเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร เทศบาลหยวนหลินเผยว่าแม้หลายกิจกรรมจะถูกยกเลิกไปเพราะสถานการณ์โควิด แต่งานโคมไฟหยวนหลินถูกจัดขึ้นตามกำหนดเดิมเพื่อไม่ให้ประชาชนเดินทางออกไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่มีผู้คนแออัด เพราะในท้องถิ่นก็มีสถานที่ให้สามารถมาเดินเล่นได้ สถานการณ์โควิด สิบเก้า รุนแรงทำให้นักศึกษาต่างชาติในไต้หวันจำนวนมากกลับบ้านไม่ได้ มหาวิทยาลัยครูแห่งชาติไต้หวันก็มีนักศึกษาต่างชาติในมหาวิทยาลัยเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คน อย่างนักศึกษาชาวเวียดนามก็ใช้การวิดีโอคอลพูดคุยกับทางบ้านพร้อมแชร์เรื่องราวต่างๆ
Nhìn đấy, nhìn nhìn đấy, nhìn đấy, nhìn đấy. Kinh chưa? Đoán bao tiền? <laughs> Cái này á, cái này là ông chủ của mẹ chị.
ขณะที่นักศึกษาชาวญี่ปุ่นจากจังหวัดยามางาตะกล่าวว่าช่วงก่อนหน้านี้บ้านเกิดหิมะตกหนัก แต่ตนกับพี่ชายไม่ได้อยู่บ้านจึงไม่มีคนช่วยกำจัดหิมะ ทำให้เขายิ่งรู้สึกคิดถึงบ้าน
我跟我的哥哥没办法回家乡，所以我的家人怎么讲，无法出学，因为很老，无法出学，所以我很担心我家乡的事情。
我好运气，就是呃，妈妈也是在台湾，因为她来这里是工作的，所以除了妈妈，我还有呃阿姨，所以我们都是过年就跟妈妈一起过。
ตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยครูแห่งชาติไต้หวันมีนักศึกษาต่างชาติในหอพักกว่า หกร้อย คน บางส่วนจองโฮมสเตย์ไว้ฉลองตรุษจีนร่วมกัน ขณะที่มหาวิทยาลัยก็ได้จัดอาจารย์พิเศษคอยให้ความช่วยเหลือในช่วงเทศกาลตรุษจีน จากสถิติของกระทรวงศึกษาธิการไต้หวันพบว่าในปีการศึกษาคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ มีนักศึกษาต่างชาติรวมทั้งหมด หกหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คน ปิดเทอมภาคฤดูหนาวนี้จึงทำให้คนส่วนใหญ่ได้สัมผัสประสบการณ์พิเศษช่วงตรุษจีน ริมถนนในเขตลิ่วเจียนครไถหนันมีต้นสนผลัดใบขึ้นเรียงรายอยู่ริมทาง ใบสนสีแดงส้มสวยงามมากกลายเป็นจุดเช็คอินที่ได้รับความนิยมในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากหลายกิจกรรมปีนี้ถูกยกเลิกประชาชนจึงเปลี่ยนไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ผู้จัดงานเผยว่าช่วงปกติจะมีประชาชนมาเยือนประมาณ สามพัน คน ถ้าเป็นวันหยุดจะทะลุหลักหมื่น ซึ่งตั้งแต่ปีใหม่จนถึงวันนี้มีผู้มาเยือนแล้วกว่า สองแสนสองหมื่น คน
我们现在人数的话，以六日为最多，呃，都是超过上万人来访。
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้หลายกิจกรรมขนาดใหญ่ถูกยกเลิก แต่อย่างไรก็ตามแม้กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในสถานที่กลางแจ้งเปิดโล่งระบายอากาศได้ดี แต่การรวมตัวของกลุ่มคนจำนวนมาก ก็ทำให้กองอนามัยต้องใช้มาตรการควบคุมการเข้าออกและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงคาดว่าฤดูสนผลัดใบเขตลิ่วเจียจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ประชาชนเลือกออกไปท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาว ฝ่ายจัดงานนอกจากจะดูแลเรื่องความปลอดภัยของการจราจรแล้ว ยังขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของจีนอย่างไทเก๊กก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก เพราะล่าสุดองค์กรยูเนสโกจัดให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของวัฒนธรรมจีน
善舞者和为贵。
ไทเก๊กมีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี มีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับ ที่มา ห
Since its rise in Chenjiapu village of Wenxian County during the mid-seventeenth century,
นึ่งในที่มาระบุว่ามาจาก หมู่บ้านเฉินเจีย โกในมณฑลเหอ หนานของจีนช่วง กลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งยู เนสโกก็รับรองคำอธิบายดังกล่าว
Taijiquan has remained global force.
สำหรับศิลปะการต่อสู้โบราณนี้ได้รับอิทธิพลมาจากลัทธิเต๋าคงจื้อและทฤษฎีทางการแพทย์แผนจีน เป็นโคจรลมปางหยินหยางสื่อความหมายธรรมชาติและมนุษย์รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ลักษณะพิเศษเป็นการออกกำลังกายเคลื่อนไหวเป็นวงกลมแบบผ่อนคลาย มีการกำหนดลมหายใจทั้งยังเป็นการฝึกสติวิธีการชกมวยที่ดูเชื่องช้านี้จริงๆแล้วใช้พลังงานมาก เมื่อชกเสร็จก็จะมีเหงื่อไหลออกมาท่วมร่างกาย จากเดิมไทเก๊กเป็นศิลปะการต่อสู้แบบโบราณ แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปจึงกลายเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
因为我那个之前身体一直不是特别好，呃，听说那个太极拳能够强身健体，呃，就是对养生方面都非常好。
Expressions
นอกจากจะถูกยูเนสโกจัดให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แล้วไทเก๊กยังถูกบรรจุอยู่ในรายการกีฬาโอลิมปิกเยาวชน
as legend, proverb, genealogy, stele inscription, and ritual,
ปี คริสต์ศักราช
contributing to local knowledge and reflecting creator moral.
สองพันยี่สิบหกแสดงให้เห็นว่าได้รับความสนใจจากนานาชาติ ปัจจุบัน ประชาชนกว่า
It is said that the body-mind exercise is merely a method.
หนึ่งร้อยล้านคนใน หนึ่งร้อยห้าสิบประเทศทั่วโลกมี ส่วนร่วมกับกีฬาชนิดนี้